ซาร่าคาซิงกินีถ่ายคลิปไลฟ์สดด้วยน้ำเสียงนอยหนัก เผยพูดอะไรไปก็ไม่มีใครฟัง ไม่อยากให้คนไทยจดจำเราแบบนี้ สาวซาร่าได้ออกมาไลฟ์สดผ่าน เฟซบุ๊ก ซาร่าคาซิงกินีอีกครั้งขณะทานอาหารกับครอบครัว โดยช่วงหนึ่งสาวซาร่าได้กล่าวว่า กลับมาขายของใช้ชีวิตปกติ ชีวิตเราต้องไปต่อ ตอนแรกกลัวว่ากลับไปขายของแล้วจะไม่ได้ขาย กลัวคนยังตามต่อว่าอยู่ก็เลยพักไปก่อน แต่พอเราลองไลฟ์ทุกคนให้กำลังใจเยอะ ขอบคุณมากๆ แล้วที่บอกว่าคนไทยลืมง่าย คือจริงๆ เราก็ไม่อยากให้เขาจดจำเราในแบบนี้ พูดอะไรไปก็ไม่มีใครฟัง เราก็แอบน้อยใจเหมือนกัน ยังไงก็รออุดหนุนนะคะ ขอบคุณค่ะ มีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตกัน